ยี่สิบสอง ด่านอุปสรรคการบำเพ็ญ พระโอวาทพระพุทธจี้กง พึงตระหนักวาระท้ายทั้งมารภัยลงสู่โลก ต้องเร่งตนสร้างบุญกุศล คุณงามความดี อย่าได้ปล่อยชีวิตตามกระแส จิตใจแห่งพุทธะภายในเจ้า ให้สำแดงได้เต็มที่ บำเพ็ญธรรม ปฏิบัติธรรม ย่อมมีบางสิ่งรบกวน ขวางกั้น ทุกสิ่งอย่างอยู่ที่บุญสัมพันธ์ บางคนราบรื่น บางคนมากอุปสรรค ขอเพียงแต่ศิษย์รักกำหนดตน ให้คงมั่นในจุดหมาย ยืนหยัดในปณิธาน ด้วยจิตสำนึกคุณ ศิษย์จะเจอแสงสว่างนำทางอยู่เบื้องหน้า ศิษย์จะเจอปัญหาท่ามกลางความวิกฤต ขอให้ศิษย์จงถือว่า อุปสรรคเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เจ้าก้าวหน้า ที่ช่วยให้เจ้าแข็งแกร่ง เช่นนี้แล้วเจ้าจะเจอทางสว่างท่ามกลางความมืดมิด